การกำกับติดตามและสะท้อนคิดการบริหารจัดการ 178 เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา1ช่วย3ประกอบด้วยสถานศึกษาแกนนำโรงเรียนบ้านห้วยหละ และสถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง3โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนบ้านป่าพลูโรงเรียนบ้านห้วยแทงและโรงเรียนบ้านห้วยแพ่ง ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยหละเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต2โดยมีนายนิรันดร์เหลืองอร่ามเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา หลังจากการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาประจำปี 2565 พบว่า หลังจากที่สถานศึกษาแกนนำโรงเรียนบ้านห้วยหละได้จัดการอบรมให้ความรู้แก่คณะครูเรื่องระบบประกันคุณภาพการศึกษา แก่สถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง3โรงเรียนณโรงเรียนบ้านห้วยหละ พร้อมศึกษาดูงานระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาแกนนำ หลังจากนั้นสถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง3โรงเรียนได้กลับไปดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาของตนเองให้เข้มแข็งตามมาตรฐานที่สอดคล้องกับ5องค์ประกอบ สถานศึกษาแกนนำมีการนิเทศติดตามโดยกระบวนการ PLC Coaching โดยสถานศึกษาแกนนำณที่ตั้งของสถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง3โรงเรียนเดือนละ1ครั้งทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ สถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง3โรงเรียนมีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการสร้างเครื่องมือและคู่มือประกอบการใช้ที่เป็นแบบบันทึกตามบริบทของตนเองที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลครบทุกมาตรฐานทุกตัวชี้วัดทั้งนี้สถานศึกษาแกนนำและสถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง3โรงเรียนมีการปรึกษาให้คำแนะนำคอยเป็นพี่เลี้ยงเพื่อให้งานบรรลุเป้าหมาย สถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง3โรงเรียนมีการนำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพการศึกษา Show and Share เมื่อสิ้นปีการศึกษา ศึกษานิเทศและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ให้ข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนาระบบประกันภายในให้เข้มแข็งให้กับสถานศึกษาแกนนำและสถานศึกษาร่วมพัฒนา จากแผนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาประจำปี 2564 ที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้สถานศึกษาร่วมพัฒนามีระบบประกันคุณภาพการศึกษาเป็นไปตามกฎกระทรวง จากการประเมินระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง 3 โรงเรียน พบว่าทั้งระดับปฐมวัยและระดับขั้นพื้นฐาน ส่วนมากอยู่ในระดับดีเลิศ มีบางมาตรฐานอยู่ในระดับดี ซึ่งจะต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อไป และจากการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ.รอบ 4 ภายใต้การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง 3 โรงเรียน ได้ระดับดีทั้ง 3 โรงเรียน จากงบประมาณที่ได้รับเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท สถานศึกษาแกนนำโรงเรียนบ้านห้วยหละได้ดำเนินการดังนี้ จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานระบบประกัน 4,360 บาท จัดการอบรมให้ความรู้แก่คณะครู 5,640 บาท
ผู้ปกครองคิดว่าโรงเรียนบ้านห้วยหละมีการบริหารที่ดีมาก คอยสนับสนุนเด็กที่มีความสนใจด้านวิชาการ และส่งเสริมเด็กที่มีความสนใจด้านทักษะอาชีพ ทำให้เด็กมีทักษะในการใช้ชีวิต และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ด้านความคิดเห็นของผู้ปกครองนะคะ มีความเห็นว่าทางโรงเรียนบริหารจัดการการศึกษาได้ดีมาก และมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนอกห้องเรียนได้ดีค่ะ
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านห้วยหละ มีจุดเด่นคือ จัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมความที่ตอบสนอง ต่อความต้องการของเด็กครอบคลุมทั้งหมด คือไม่เน้นด้าน IQ หรือ EQ เพียงอย่างเดียว แต่จะเน้นครอบคลุมตามความสามารถของเด็กทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น มีเด็กอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งจะชอบเรียนตามหลักตำราและวิชาการ แต่อีกกลุ่มหนึ่งชอบเรียนแบบ การปฏิบัติ การลงมือทำจริง และ การเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาชีพ ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยหละตอบสนองความต้องการของเด็กและผู้ปกครองได้ครอบคลุมทั้งหมดค่ะ
ผู้บริหาร ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ควรมีการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของโรงเรียน และกำหนดเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพตามบริบทของตนเอง ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบประกัน ควรเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ มีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือ พร้อมทั้งจัดทำสารสนเทศให้เป็นระบบ และประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ผู้บริหารควรมีการกำกับติดตามเมื่อสิ้นปีการศึกษา และแก้ไขปรับปรุงพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในให้เข้มแข็ง เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนด ผู้บริหารและครูทุกคนต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนของตนเองไปในทิศทางเดียวกัน และผู้บริหารต้องวางตัวบุคคลที่ดูแลเรื่องงานระบบประกันให้เหมาะสมกับความสามารถหรือความถนัด ทุกครั้งที่มีการใช้เครื่องมือแต่ละประเภท ผู้ประเมินควรมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เครื่องมือ และคู่มือประกอบการใช้อย่างถูกต้อง ผู้บริหารควรมีการกระจายระบบการทำงาน และมีปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน งานระบบประกันเป็นงานที่ต้องทำตลอดทั้งปีการศึกษา ไม่ใช่จะมาทำในเดือนสุดท้ายของปีการศึกษา เพราะอาจจะทำให้ข้อมูลที่ได้ไม่น่าเชื่อถือ ทำให้ระบบประกันคุณภาพภายในไม่เข้มแข็ง ส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนด้วย การจัดเก็บข้อมูลทุกครั้งที่มีการใช้เครื่องมือแต่ละประเภท หรือข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานระบบประกันคุณภาพภายใน ควรสรุปเป็นสารสนเทศอย่างน้อย 3 ปีย้อนหลัง เพื่อรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ. และควรมีรูปแบบการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย ผู้บริหารควรมีการนิเทศ กำกับ ติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในให้เข้มแข็ง เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนด ตลอดระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 จนถึง 2566 โรงเรียนบ้านห้วยหละ ซึ่งเป็นสถานศึกษาแกนนำ มีสถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง 3 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านป่าพลู โรงเรียนบ้านห้วยแทง และโรงเรียนบ้านห้วยแพ่ง ที่เข้าร่วมโครงการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โดยสถานศึกษาแกนนำจะคอยเป็นพี่เลี้ยง ดูแล ช่วยเหลือ สถานศึกษาร่วมพัฒนาทั้ง 3 โรงเรียน ให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็งอย่างเต็มที่ เพื่อให้โรงเรียนมีมาตรฐานการศึกษาตามวัตถุประสงค์ของโครงการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา และเพื่อรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ. อย่างเต็มที่ เต็มกำลัง และเต็มใจ ขอขอบคุณค่ะ